ผสมพริกแดงเลยนะครับว่าตัวนี้
หกเดือนครับ
ผสมพริกแดงได้หกเดือนพี่น้องครับตัวนี้ว่าไงเรื่องอีกโซนหนึ่งก็ได้ได้เบิ้งรุ่นน้องพี่น้องครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทสวัสดีครับน้องแซคครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมแซคพานุวัฒน์ครับ
แสกพนุวัฒน์นะครับเนาะ
ครับพานุวัฒน์ฟาร์มครับ
พนุวัฒน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้เอาน้องแซกมื้อนี้มีง้อที่หมดจักตัวครับมื้อนี้ที่ที่ขาย
ครับ สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
พี่น้องครับมื้อนี้หวนพาพี่น้องเบิ่งราคางัวครับบอกแล้วว่าอยู่นี่นะครับอ่าราคาบ่สั่งตึกครับราคาตามเนื้อผ้านะครับราคาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งควายน้ำพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
เอานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนับน้องแซกตัวนี้เป็นควายตัวนี้จักปีครับควายตัวนี้
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับเนาะเป็นควายตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ขายครับน้องแซกตัวนี้
ตัวนี้ขายครับผม
ขายนะครับเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ซื้อยังครับควายตัวนี้
บ่ได้ตั้งซื้อแล้ว
ไม่ได้ตั้งซื้อนะครับเนาะเอา
<laughs> ครับ ก็เลี้ยงไว้แตะดวนหน่อยครับแต่ว่าบ่ได้ตั้งซื้อ
ไม่ได้ตั้งซื้อแต่ว่าหูหูเนาะ
ครับ ครับโหอยู่
เห็นว่าให้ได้ขี้หลังพร้อมมันว่าตัวนี้ขี้หลังไหนครับตัวนี้
ครับขี่ได้ครับ
ขี้หลังไหนพี่น้องครับตัวนี้ เอาเจ้าบ่าวครับผันสีขายควายตัวนี้
เอาโทรมาคุยดีกว่าครับผมหลังไมค์ครับ
โทรมาคุยเนาะหลังไม้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับพี่น้องเอานะครับไปดูให้เอาไปเบิ่งควายตัวหนึ่งก่อนนะที่เขาเบิ่งราคางัวครับพี่น้อง เพิ่นได้ตั้งราคาวันนี้ผมขยันถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เอานะครับกับมื้อนี้นะครับก็มีทั้งงัวทั้งควายนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สิขายงัวครับแต่ว่าควายให้พี่น้องเบิ่งราคาเอาครับที่นะครับ ควายตัวนี้สูงกว่าไรใส่ควายตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นบอกว่าสูงร้อยสี่สิบบวก แต่ว่าอ่างง่ายๆพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ประมาณ ร้อยสี่สิบสองได้เยอะครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสองเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่นั่นว่าแซกควายตัวนี้
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่ครับพี่น้องจักเดือนครับลูกมันนี่
ประมาณสามสี่สี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนจะสี่เดือนพี่น้องครับประมาณนี้นะครับลูกสามเดือนแล้วครับตัวแม่ ได้ยินข่าวว่าแม่ผสมแล้วเนาะ
แม่ผสมเก่าจะเล่นไว้หามือครับ
แม่ผสมเก้าเจริญแม่สามวันพี่น้องครับตัวนี้นะครับกับความสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องครับประมาณนี้เนาะราคาผสมไปแล้วนะพี่น้องนะประมาณนี้นะครับราคา
ครับ
ผสมไปแล้วห้าวันนะครับจุดเด่นของเขาคืออ่างไงครับแล้วก็ตาแต้มค้านเขาไงพี่น้องครับค้านเขาวงเขาดีพี่น้องครับแล้วก็ จุดเด่นเขาคืออ่างไงแหละตรงแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ราคาเขาถามกันเนาะ
ครับ
ไปอันนี้เบิ้งงัวที่นี่ครับวัตถุประสงค์จริงๆคือเขาที่มาขายงัวแต่ว่าเห็นควายไทยพี่น้องเบิ้งซื้อครับ เอาเบิ้งตัวแรกเลยพี่น้อง
ตัวผู้น้อยก่อนครับ
เอาผูน้อยนะครับเดี๋ยวขอหยัดยางพี่น้องเบิ้งก่อนนะครับ งัวตัวนี้จักปีครับงัวตัวนี้
สิบสองเดือนครับขวบหนึ่งพอดีครับ
อายุ เอ่อสิบสองเดือนนะครับตัวนี้ก็คือลูกตัวไหนครับหูบอ
ลูกสามหนึ่งครับเคฟสามหนึ่งครับ
ตัวนี้ลูกเคฟสามหนึ่งครับอายุสิบสองเดือนครับตัวนี้เป็นงัวผูน้อยครับ จะจะมาครับแซกตัวนี้ถามราคาเลย
ราคาทุกตัวสิเปิดไว้ร่วมทรงครับตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นครับ
ตัวนี้คือสามหมื่นพร้อมส่งนะครับเนาะ
ครับ
ราคานี่สามารถต่อรองได้
ต่อรองได้อีกครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นราคาร่วมส่งคนห้องไว้สามหมื่นบาทครับ ราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องครับผมขออนุญาตย้ายออมพี่น้องเบื้องก้อนนะครับ กา อันนี้คือราคาห้องนับซื้อขายอีกราคาหนึ่งนะครับพร้อมส่ง นะครับตัวนี้สามหมื่นบาทครับ เอาพี่น้องครับราคาสามหมื่นบาทพร้อมส่งก็ถือว่ามาต่อเอาเนาะนะครับว่าว่าถือว่าถือว่าถือว่าแพงนะครับสามารถต่อรองได้ครับอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ลูกตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ทราบพอครับ
ไม่ทราบพ่อลูกไม่มีพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เหรียญคือพี่น้องครับวันนี้คือเป็นงัวลูกกระทบฮินดูบาซินครับพี่น้องครับประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ จากเดินครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ ประมาณ น่าจะสิบสองสิบสามเดือนเนี่ยครับ
ประมาณสิบสามเดือนพี่น้องครับเป็นงัวหูเนาะงัวหูแบบนี้อาจจะนำเลี้ยงไม่ค่อยถึงมาไหนครับพี่น้องครับ
ครับ
มันเลยเหตุให้มันบ่อ้วนมาไหนครับแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเป็นงัวบามอ่าเป็นงัวหูสีแดงครับเป็นงัวโบดครับเครื่องเพชรดำครับพี่น้องครับนี่นะเครื่องเพชรดำ ขาดความสมบูรณ์สิพี่น้องครับ
ครับ
เห็นบ่มันขาดความสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าผมทายยาให้แล้วครับทายพยาธิฉีดยาบำรุงให้ กำลังสิขนกำลังสิมั่นมากครับ
คือว่าไงเท่าไทยพยาธิไปแล้วนะครับไทย
ครับเพิ่น
ไทยพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงให้ตอนนี้ก็คือว่าไงเหลือกินยากลับมาสมบูรณ์ใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เอาราคาแบบครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับขออย่างยังออมพี่น้องเพจพี่น้องบนก้อนนะครับ ราคาเกิดมาต่อเอาเนาะแต่ถามว่าราคานี่มันเป็นราคาที่บอบอแพงเกินจริงนะครับแล้วก็เป็นราคาราคาใกล้เคียงเนื้อผมว่านะครับแล้วก็ราคานี่คือราคาพร้อมส่ง
ครับ
บางเทื่อพี่น้องอาจจะเห็นว่าราคาบางคนอาจจะตั้งไว้สูงหรือไว้ถูกแต่ว่าเวลาเขาหารถไปส่งอีกก็อีกราคาหนึ่งครับเพราะว่าบางเทื่อ แพงค่าขนส่งประมาณนี้ครับแต่วันนี้คนบอกว่าส่งฟรีนะครับ
ครับส่งฟรีครับ
ก็ถือว่า เป็นราคาพร้อมส่งนะครับก็คือว่าไงว่า
ไก่ไก่ บอกกันอีกได้อีกครับ
ซื้อแล้วว่าเราคืออย่างเรื่องการขนส่งเนาะ
ครับ
นะ
ระยะทางก็บอกกันได้อีกครับ
เหลือทางวันนี้อีกเนาะครับเนาะ
ครับ
กับราคาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ปะตัวต่อไป
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น ลูก เอช เค สี่ศูนย์เก้า ครับ
ลูก เอช เค สี่ศูนย์เก้าจะเดือนแล้วครับ
ครับประมาณแปดเก้าเดือนเนี่ยครับ
ประมาณแปดเก้าเดือนเนาะ
มีใบมีหลอดให้ครับ
มีใบมีหลอดให้แต่ว่าไม่ได้เขาซื้อมาครับตัวนี้
ครับ สีแดงดีครับบ่มีดัง
สี สีแดงดีบ่มีดัง
แต่ว่า เพิ่นอยากมีตำหนิอยู่ไอ้ ข้างทางบนนะครับ
อ่ะส่วนคางนี่นะครับเนาะ
ครับเนี่ยนะครับ เป็นโปโปนี่ครับ
มันสิมีโปโปขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้คือว่าไงตำหนิคือมีบอกกับว่ามีตำหนิจริงๆนะครับ
มีตำหนิครับตัวนี้
ประมาณนี้คือว่าไงมา
ขายตามตำหนิครับ
ขายตามตำหนิเนาะแต่ว่าไงว่างูตัวนี้แข้งขาดีนะนะครับแข้งขาไงแล้วก็เม็ดสีดีนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดพร้อมนะครับ ตัวนี้แต่ว่ามีตำหนิคืออยู่ขางเขามันจะมีกระดูกขางกระดูกเขามันจะมี อ่าจุดโผล่ขึ้นแต่ว่าเขาถือว่าตำหนิเดี๋ยวนะแล้วแต่คนสีมองนะครับแต่ว่าราคาว่าครับแซกตัวนี้
เปิดไว้สามสิบสามครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ครับ
ถ้าผู้ใด ทุนหน่อยนะครับอยากจะไปต่อยอดตัวนี้นะครับเอาเป็นแม่บอกแล้วก็เอาแม่ส่งลูกไปเรื่อยๆนะครับผมว่าราคานี้บ่แพง สามหมื่นสามพันบาทพร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
บ่แพงนะครับพันห้าพี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับเพราะว่าบางตัวนะครับพันห้าเม็ดสีขนาดนี้นะครับแล้วก็ อายุเท่านี้นะครับราคา หาหมื่นแน่นอนครับสี่หาหมื่นนะครับ ตัวนี้ราคาพอฟังพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ เอาราคาพอฟังพี่น้อง ไปตัวต่อไป
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกเจมบอลครับ ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ลูกเกมบอล ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะ
ครับ
เป็นลูกกระทบระหว่างงัวฮินดูบราซิลกับบามันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเจมบอลจะเป็นงัวที่กระดูกไงเป็นโครงสร้างที่สูงครับแล้วก็เป็นแม่ฮินดูบราซิลบวกกันมันเลยเห็นในโครงสร้างทั้งไงทั้งยาวเนาะ ตัวนี้นะครับจักปีทั้งว่าตัวนี้
ตัวนี้ประมาณยี่สิบเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณยี่สิบเดือนเนาะตัวนี้ยี่สิบเดือนเพื่อนครับแต่ว่าโครงสร้างไงผมว่าต้องไปพร้อมผสมแล้วเนาะเบิ่งแล้ว
ใกล้ผสมแล้วครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นงัวโครงสร้างไงมันสิใส่เวลาในการผสมก็คืออาจจะประมาณสองปีนะครับจังสิทำให้ผสมได้แต่ว่าเห็นแล้วว่ามันมีน้ำเยิ้มๆออกมาแล้วมันว่าครับ
แมนครับ
จะมาครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองพันบาท
ครับรวมทรง
นะครับ รวมทรง ฐานะผู้ใดมักงัวที่กระดูกไงพี่น้องครับเอาตัวนี้พัฒนาต่อแล้วก็ไปใส่พอมันที่มันแดงๆจุดเด่นของตัวนี้คือลำตัวยาวครับแล้วก็ลำตัวยาวกระดูกใหญ่นะครับเราเข้าไปพาบามันเอานะครับน่าจะสมส่วน น่าจะตอบโจทย์เรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็เม็ดสีแล้วก็ลำตัวที่ยาว น่าจะผมบอกเลยว่าต่อยอดได้พี่น้องครับ หกหมื่นเท่าไหร่ก่อนแซก
หกหมื่นสองครับ
หกอ่ะพี่น้องครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับที่นี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับแซกตัวนี้
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก เจ้าเดือนแล้วครับงวดตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสิบสี่สิบสิบห้าเดือนเนี่ยครับ
ประมาณสิบห้าเดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูก ซี วาย หกสิบห้าเดือนพี่น้องครับให้เขาแล้วครับตัวนี้เป็นงัวที่ เม็ดสีดีครับพี่น้องครับแต่ว่าทางลายด่างอยู่คอครับเป็นเรื่องปกติของงัวพี่น้องนะครับแล้วก็ สมส่วนดีครับนะครับ เป็นงัวบามันลูกผสมครับนะครับ ให้เบิ้งทางข่างครับ ลูกซีไว้เนาะ
ครับ
จะมาครับตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทแต่ว่าตัวจริงก็ถือว่าโครงสร้างกระดูกดีพี่น้องครับเราก็เห็นเขาเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ลูกเสียถึงหกราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ เนาะก็คือจุดเด่นคือลำตัวเงาครับตัวนี้นะครับไปะตัวต่อไป
แม่ท้องครับ
ไอ้เบื้องแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับไอ้เบื้องแล้วว่าตัวนี้สิขายได้เร็วกว่ามูเพราะว่าไอเห็นแล้วราคานะครับ ตัวนี้ อ่าไม่ได้รู้ตัวครับว่าตัวนี้
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในทองเนาะ ผสมตัวได้ไปเนาะครับ
ผสมพริกแดงครับ
เอาจับจนวนให้ไอ้เบื้องนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงัวบามันนะครับลูกผสมพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวที่เม็ดสีแดง แล้วก็เป็นงัวโบดครับแข้งขาแดงดำพี่น้องครับเป็นว่านะครับเป็นงัวแข้งขาดำ คลิปหูดำนะครับเครื่องเพชรดำนะครับเป็นงัวโบดครับ ผสมพริกแดงเลยนะครับงัวตัวนี้
หกเดือนครับ
ผสมพริกแดงได้หกเดือนพี่น้องครับตัวนี้ว่าไงเรื่องอีกโซนหนึ่งก็ได้ได้เบิ้งรุ่นน้องพี่น้องครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคานี่ผมบอกว่าไม่แพงนะครับผมว่าคิดว่าน่าจะได้ขายเบื้องแล้วนะครับตัวนี้แต่จะเป็นตัวเรียกแขกพี่น้องครับตัวนี้เบื้องแล้ว
ครับ
ราคาพอฟังครับแล้วก็ลูกตัวที่สองในทอง
ครับ
ผมว่าสดๆอยู่
ราคารับประกันท้องครับ
ประกันทองเนาะ
ประกันท้องครับ ออกจากนี้ต้องรับประกัน
เอานะคุณว่าออกจากนี้รับประกันทองก้อนที่เอาไปตรวจทองก้อนพร้อมเนาะ
ครับ ตรวจแล้วครับ
ราคาเจ็ดหมื่นห้านี่คือพร้อมส่งเลยเนาะ
ตัวนี้ตรวจแล้วครับ ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทราคานี้พร้อมส่งแล้วก็ลูกตัวที่สองในท้องนะครับแล้วก็เป็นงัวที่เม็ดสีแดงแดงแสบตานะครับก็คือว่ามีของห้อยด่างเลยนั่นแล้วก็ผสมไปแล้วหกเดือนนะครับตัวนี้ประกันท้องนะครับตัวนี้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทงามนะครับไปตัวต่อไป
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่นี่รู้ตัวครับแม่นี่
ลูกแรกครับ
งัวนี่ลูกตัวแรกพี่น้องครับตัวนี้ เอาจับเสียกเลยว่าเฮ้ยมันนั่นนั่นอยู่ เอาพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นงัวลูกกระทบพี่น้องครับ คือว่าไงว่าลูกตัวนี้ตัวไหนครับพอมันนี่
ลูกมาทาดอครับ
มาทาดอจับมือเหรองัวตัวนี้
ตัวนี้ยี่สิบสี่มือครับยี่สิบสี่วันครับ
ยี่สิบสี่มือเนาะครับเนาะ เอานะพี่น้องครับงามงามพี่น้องครับสีแดงเข้มเลยพี่น้องครับแข้งขาก็ดีแล้วก็แม่มันก็โค้งสั่งไงแม่สูงขนาดแม่มันนี่
ประมาณ น่าจะเกือบร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเนาะแต่ว่าลูกนี่เก่งครับเนาะครับเนาะเป็นว่า
ครับ
สิบสี่มือพี่น้องครับบ่มีสีอื่นเลยพี่น้องครับหลังเริ่มแตกแล้วนะครับตัวนี้เม็ดสีดีครับตัวนี้นะครับ แม่ลูกคู่นี้ไปครับแม่ลูกคู่นี้
เปิดไว้ สิบสามหาพันครับ
สิบสามหาพันคือหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท แล้วก็ผมเบิ่งแล้วตอนนมมันดีครับเพราะว่านมมันบ่ใหญ่นะครับแล้วก็ลูกสามารถดูดนมได้เลย บอกว่างัวบางตัวนมใหญ่นะครับแล้วก็เฮ็ดให้ลูกดูดนมยากครับตัวนี้คือ บอกได้ว่า สดๆอยู่แล้วก็ลูกเก่งนะครับเราสามารถต่อยอดได้พี่น้องครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงว่าเบิ่งเอาไว้พี่น้องเด้อแต่ว่าผมเห็นเบิ่งข่าวๆก่อนมื้อนี้นะครับแต่ว่าก็เห็นแล้วรอบนึงนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทปะ ตัวสุดท้าย
ครับ
เอาพี่น้องครับที่เด็ดของเขาอยู่ตัวสุดท้ายพี่น้อง เพราะว่าตัวสุดท้ายงามกว่าหมู แต่ว่าหางว่ามันสีแดงแต่ว่าหางเป็นงัวสายหูพี่น้องครับ
ว้า
ตัวนี้สีครับผมว่าตัวนี้
คือมุกดาครับ
มุกดา
ครับผม
เป็นงัวฮินดูบาซินเนาะนะครับเป็นงัวฮินดูบาซินโค้งสางไงสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ อ่าเป็นงัวโบดครับคลิปหูดำเครื่องเพศดำครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ผสมตัวอะไรไปเนาะครับงัวตัวนี้
ผสมบูโน่ครับ
บรูโน่นะครับบรูโน่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบรูโน่เป็นงัวบามันพี่น้องครับว่าเป็นฮินดูบาซิน แต่ว่างัวตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่โค้งสางไง คนบ้านภาคอีสานนะเพราะเจ้ามักเอางัวฮินดูบาซินมาพาบามันเพื่อสิเด็กกระดูกโค้งสางที่ไงแล้วก็การเมืองที่ชัดเจนพี่น้องครับ จะมาครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปสิบสองครับ
สิบสองคือ
แสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทพี่น้องครับ
ครับ
ก็ถือว่าราคากับมัดต่อเอาเนาะเพราะว่าเป็นเป็นใครๆว่าเป็นพญางัวแหละผมเบิ่งแล้วนะเป็นโค้งที่โค้งสางไง
ราคารวมส่งประกันทองครับ
รวมส่งกันทอง
ครับ
หันห้าหันห้าตรวจทองแล้วบ่มีลูกก็คือบ่เอาเงิน
บ่ซื้อขายกันครับ
บ่ซื้อขายกันมา
ครับ
มาโชว์โชว์โชว์
ครับ
หากว่าได้สนใจติดต่อทางไหนนะครับ
อ่า ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เก้าเก้าแปด ครับ
เก้าเก้าแปดนะครับน้องแซกเนาะหรือ
ครับ
Facebook ครับ
Facebook แซกพานุวัฒน์ครับ
แซกพนุวัฒน์เนาะครับเนาะ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ